สวัสดีค่ะ ท่านผู้ประกอบการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี ขอแนะนำให้รู้จักกับ การใช้งานระบบบริการออนไลน์ของกรมวิชาการเกษตรระบบใหม่ ชื่อว่า New DOA National Single Window หรือ NSW ระบบที่จะทำให้ท่านสามารถยื่นขอใบอนุญาต หรือต่ออายุใบอนุญาตกับกรมวิชาการเกษตรได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยตนเอง มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากการค้นหาลิงก์ของระบบจาก Google ค้นหาด้วยคำว่า NSW กรมวิชาการเกษตร แล้วคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าสู่หน้าจอระบบ หรือเข้าผ่านเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตร แล้วเลือกแบนเนอร์ New DOA NSW ขั้นตอนแรกคือการลงทะเบียน สร้างชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของตัวท่านเองสำหรับการยื่นแจ้งคำขอในระบบ โดยท่านต้องเตรียมอีเมลของตนเอง และภาพถ่ายหรือไฟล์สแกนเอกสารประกอบ สำหรับบุคคลธรรมดาได้แก่ สำเนาบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลัง สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาใบทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ กรณีนิติบุคคลได้แก่ สำเนาบัตรประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจลงชื่อแทนนิติบุคคล และสำเนาใบทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ เริ่มต้นการลงทะเบียนโดยเลือก คลิกที่นี่เพื่อลงทะเบียน จากนั้นมากรอกข้อมูลผู้ขออนุญาตขาย โดยมีตัวเลือกว่าเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา จากนั้นกรอกรายละเอียดในข้อต่างๆให้ถูกต้องและครบถ้วน โดยเฉพาะข้อที่มีดอกจันสีแดงกำกับอยู่ ระบุอีเมลของท่านให้ถูกต้อง ตรงส่วนที่อยู่ร้าน หากเป็นที่อยู่เดียวกับผู้ขออนุญาตขาย ให้คลิกปุ่มสีส้ม แต่ถ้าใช้ที่อยู่ต่างกันให้กรอกที่อยู่ร้านในช่องถัดไป ชื่อสถานประกอบการต้องระบุชื่อร้านให้ชัดเจน ตรงกับใบทะเบียนพาณิชย์ แนบรูปภาพหรือไฟล์สแกนของเอกสารประกอบ สุดท้ายเป็นระบบที่ใช้ยืนยันว่าท่านไม่ใช่หุ่นยนต์ ให้พิมพ์อักษรตามที่ระบบกำหนด จากนั้นกดปุ่มบันทึก ระบบจะตอบรับข้อมูลของท่าน แล้วส่งชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของท่านไปยังอีเมลที่แจ้งไว้ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบอีเมลที่ส่งมาจาก National Single Window เพื่อรับชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน พร้อมลิงก์เข้าสู่ระบบ ซึ่งเมื่อเข้าใช้งานในระบบแล้ว ท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านของท่านเองได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การยื่นแจ้งคำขอผ่านระบบ โดยกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อท่านต้องการยื่นคำขอหรือต่ออายุใบอนุญาต เลือกที่ใบอนุญาตหรือทะเบียน จากนั้นเลือกประเภทใบอนุญาต ซึ่งท่านสามารถเลือกได้ครั้งละ1ชนิดใบอนุญาต ได้แก่ใบอนุญาตขายเมล็ดพันธุ์ควบคุมเลือกสัญลักษณ์เมล็ดพันธุ์ ใบอนุญาตมีไว้ครอบครองซึ่งวัตถุอันตราย เลือกสัญลักษณ์วัตถุอันตราย กรณีนี้เป็นการขอใบอนุญาตขายปุ๋ย จึงเลือกที่สัญลักษณ์ปุ๋ยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอเมนูคำขออนุญาตเกี่ยวกับปุ๋ย เลือกคำขออนุญาตขายปุ๋ย ระบบจะแสดงหน้าจอคำขออนุญาตขายปุ๋ยอป.1 ในหัวข้อหน่วยงานให้ท่านระบุหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตให้ท่าน ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้แบ่งพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานไว้ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีเลือก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี ตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลผู้ขออนุญาตขาย ข้อมูลร้านให้ครบถ้วน จากนั้นกรอกชื่อผู้ดำเนินกิจการ หากใช้ที่อยู่ร้านเป็นที่เก็บปุ๋ย คลิกที่ใช้สถานที่ทำการเป็นสถานที่เก็บ แต่หากไม่ใช่ ให้คลิกเพิ่มข้อมูล และระบุข้อมูลสถานที่เก็บปุ๋ย แนบรูปภาพหรือไฟล์สแกนของเอกสารประกอบคำขอใบอนุญาตขายปุ๋ยได้แก่ สำเนาบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลัง แผนที่สถานที่เก็บปุ๋ย กรณีนิติบุคคลต้องแนบสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล และหนังสือมอบอำนาจกรณีให้ผู้อื่นกระทำแทนด้วย เมื่อแนบเอกสารเรียบร้อยกดปุ่มส่งคำขอ ระบบจะแจ้งเตือนให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนจึงกดปุ่มตกลง ท่านสามารถตรวจสอบสถานะดำเนินงานได้ที่หน้าจอ รายการคำขออนุญาตเกี่ยวกับปุ๋ย ซึ่งขณะนี้ได้ระบุสถานะเป็นส่งคำขอแล้ว เจ้าหน้าที่จะพบรายการยื่นคำขออนุญาตขายปุ๋ยของท่าน แล้วดำเนินการตรวจสอบ เมื่อรับคำขอและการพิจารณาผ่าน จะระบุสถานะว่า กรุณาชำระค่าธรรมเนียม พร้อมคำเตือนว่า กรุณาชำระค่าธรรมเนียมภายใน 60 วัน มิฉะนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์คำขอนี้ ขั้นตอนที่ 3 การชำระค่าธรรมเนียม ปัจจุบันมีการชำระค่าธรรมเนียมได้ 3 วิธีคือ 1. ชำระด้วยเงินสด 2. ส่งธนาณัติสั่งจ่ายไปยังผู้อำนวยการหน่วยงานที่ออกใบอนุญาต และ 3. การสแกนด้วย QR Code ที่เจ้าหน้าที่จะส่งให้ท่าน เมื่อชำระเงินแล้ว ส่งหลักฐานการโอนเงินให้เจ้าหน้าที่ เพื่อออกใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียม หน้าจอคำขอของท่านจะปรากฏสถานะชำระค่าธรรมเนียมแล้ว เจ้าหน้าที่ดำเนินการสร้างใบอนุญาตขายปุ๋ยของท่านขึ้น ขั้นตอนที่ 4 รับใบอนุญาต เมื่อใบอนุญาตของท่านผ่านการอนุมัติ และลงนามอิเล็กทรอนิกส์แล้ว หน้าจอรายการคำขออนุญาตเกี่ยวกับปุ๋ยของท่านจะปรากฏสถานะลงนามแล้ว และเมื่อเจ้าหน้าที่คลิกปุ่มพิมพ์ใบอนุญาตเพื่อลงนามจริง หน้าจอรายการคำขออนุญาตเกี่ยวกับปุ๋ยของท่านจะปรากฏสถานะรับใบอนุญาตแล้ว ท่านจะได้รับการจัดส่งใบอนุญาตขายปุ๋ย และใบเสร็จรับเงินทางไปรษณีย์ หากได้รับเอกสารล่าช้า ให้ติดต่อมายังเจ้าหน้าที่นะคะ สุดท้ายนี้ขอย้ำเตือนให้ท่าน ติดใบอนุญาตในที่เปิดเผย และดำเนินการต่อใบอนุญาตล่วงหน้าก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุในครั้งต่อไปค่ะ